สวัสดีครับ
เป็นไงมาดูหนังวันนี้ เราเป็นแบบสายชอบดูหนังตลกหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ชอบดูหนังตลก
ใช่ชอบแล้วครับผม โดยเฉพาะเราทีมพี่นุ้ยเราทีมพี่นุ้ยเราทีมพี่นุ้ย
แล้วทีมพี่หนุ่ย
อ่าทีมพี่นุ้ยพี่โอ๊ตนะใช่ฮะ
ใช่ครับชอบดูตลก
ไม่เป็นคนเท่อะ
เออ
ไม่ผมเท่เหมือนกับพี่โอ๊ตกับพี่นุ้ยพี่นายทุกคนเลยอะ
คำถามต่อไปเลยครับ
เออปกติเราสองคนชอบดูหนังแนวไหน
เนี่ยแหละครับเป็น comedy แล้วก็ action แต่ว่าเรื่องนี้ดีแบบมี comedy แล้วก็มี action ด้วยน่าจะสนุกครับ
ถ้าเป็นหนังของผมจะเป็นแฟนตาซี แบบที่มันไม่ใช่แบบนอกอวกาศนะแบบ อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยพูดได้ไหม <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้ก็คือรอดู
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
รอดู
เราดูหนังตัวอย่างไปแล้วใช่ปะ
ดูแล้ว
โอ๊ย
เป็นยังไงบ้างอุ้ย
ครับ
มันตลกนะมันตลกนะแค่ตัวอย่างก็แบบโอ้โหปล่อยมาเยอะเหมือนกันนะ
ตลกนะ
หัวเราะแค่ไหนแค่หนังตัวอย่าง
โอ้โหดูนักแสดงแต่ละคน
โอ้
<laughs> แค่มายืนก็ขำแล้ว
แค่มายืนบนเวทีก็ขำแล้วอ่ะ
เมื่อกี้บอกเขาเท่ไง
อะไรนะ
แต่เมื่อกี้บอก
เขาเป็นคนเท่ที่ตลกได้ครับ
แบบเท่ๆใช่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 เหมือนพวกผม
อ่า ใช่ใช่ใช่
โอเคได้ได้
แล้วมันจะมีหักมุกอะไรไหม
หักมุมใช่ไหมฮะ ผมคิดว่าต้องมีแหละเพราะเมื่อกี้เหมือนได้ยินพูดเปรยๆมาอยู่ว่ามันเอ๊ะอะไรสักอย่างหนึ่งเปรยๆมาอยู่ฮะ
เออ
ถ้าให้เราเดาตอนจบเราเดาว่ายังไงเรื่อง
มันต้องจบแบบ happy ending แหละ
ไม่งั้นก็แบบจบแบบ มันก็ยังมันชีวิตอย่างนี้มันก็แบบน่าจะแบบเป็นต่อไปเพราะว่ามานะแมนไงมันก็ต้องแบบว่ามี
อ๋อก็ต้องมานะต่อไปนะชีวิต
ใช่ก็ต้องมานะต่อไปนะ
อืม
อ่ะถ้าอย่างนั้นเชิญชวนละกันเนาะ
เชิญชวน
อ๋อเชิญชวนเชิญชวนนะครับผมมาดูมานะแมนกันนะครับผมวันที่8สิงหานี้นะครับผมก็เป็นวันแรกใช่ไหมวันแรก8สิงหาคมนี้นะครับผมก็มาดูกันได้สนุกแน่นอนเมื่อกี้
ใช่
อยู่บนเวทีกันครบทุกคนคือแบบโอ้โหนั่งขำกากแบบ
แค่ แค่ตัวอย่างก็สนุกแค่นักแสดงก็ตลกแล้ว
สุดๆใช่ใช่ใช่ผมบอกว่าถ้าสมมติช่วงนี้มันเครียดจริงๆหรือไม่เครียดก็ได้มาหาความสุขให้กับชีวิตเรื่องนี้ผมแนะนำเลยครับผมรับรองสนุกแน่นอนมั่นใจ
ใช่
ไหนไหนไหนวันนี้มาแบบว่า เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนังแล้วอะไรเงี้ยอยากให้เราแบบว่าสองคนแนะนำหนังให้แฟนๆหน่อยสิว่าคือแบบว่าเออช่วงนี้เนาะอะไรเงี้ยเราอยากเราคิดว่าแฟนๆน่าจะดูหนังเรื่องอะไร
อืม
อ๋อ
ผมว่า10ตุลาคมนี้นะครับผมธี่หยดภาค2นะครับผมก็ <laughs> ผมว่ามันก็ได้อยู่นะผมว่าสนุกแน่นอนอันเนี้ยเรื่องเนี้ยผมแนะนำเลย
ช่วงนี้
ช่วงนี้อะ เดือนหน้า
เป็นแนว
สิงหา
เดือนสิงหากันยา
เดือนหน้าหน้า
พฤษภา
พฤษภาคมไหนเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรวะพฤศจิกาธันวา
แนะนำเร็วมากเลยเนาะและแนะนำล่วงหน้า
ไม่นี่อีกเดียวไงเดือน10เดือน10 นี่ก็เดือน8 แล้ว
ไม่ แต่ก็น่าดูไง ธี่หยดภาคสองไงภาค
เราดูไหมดูไหม
รอดูครับรอดู
ดูกับใครดูกับใคร
น่าจะดูกับเขาแหละ
เขาชวนหรือยัง
ฮะ
เขาชวนหรือยัง
ไปอยู่แล้ว ไม่ชวนก็ไป ไม่ชวนก็ไป
แล้วขอบคุณ ว่าจะชวนไปดูเรื่องอะไรดี
ช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้ก็น่าจะ
หนังเก่าก็ได้นะหนังเก่าหนังใหม่ได้หมด
ช่วงนี้ก็เดดพูล
ดูหรือยังดูหรือยัง
อะไรนะฮะ ดูแล้วครับ สนุกสนุกสนุกครับ
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดฮะ
ฝากอัปเดตของเราสองคนหน่อยโปรเจกต์ ใช่ไหมภาคสอง
ครับผม
ครับ
ก็ไม่รู้อะไรเพิ่มเติมเลยครับ ไม่มีอะไรมาเลย
ยังไม่ได้ไปถามใครเลย
เขาบอกว่าวันนี้ spoil ได้นะ
ไม่มีจริงๆ spoil มันไม่มีจริงๆไม่รู้อะไรเลย
อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเปลี่ยนแบบตัวละครอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เอ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยน
ก็คงเป็นไปได้ไม่งั้นเขาคงมาบอกว่าผมแล้วล่ะ
ไม่เปลี่ยนหรอก
เราคิดว่าเราคาดหวังว่าจะเป็นแบบไหน เรายังไม่รู้แต่ว่าเราคาดหวังว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
ครับผม หนังบู๊เศร้านี่นะโทนเรื่องประมาณนี้
นี่ลองมาจากนี้ปะหนังบู
ไม่คุณชอบบู๊ไงผมชอบหนังเศร้า
อ๋อ
เรายังพูดเรื่องเดียวกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
น่าจะหนักไปทางเศร้า
เออเป็นบู๊เศร้าบู๊บวกเศร้า
บอกว่าเขาอยากให้ออกมาเป็นแบบไหน
อ่า
เรารู้กับแฟนๆรู้นะ
อืม ดูได้ไง
ต้องรอ
อ๋อใช
อ๋อ่ฮะ
ครับ รู้ว่าต้องได้ไปต่อครับ
เออ
เออ
ใช่ไหม
ครับผม
เมื่อไหร่แอบ spoil สิวันนี้บอกว่าถาม spoil ได้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริง
ไม่รู้อะไรเลยไม่มีอะไรรู้อะไรเลย
โดยปกติเวลาสัมภาษณ์แล้วเขาบอกว่าไม่รู้อะไรเลยในอีก2 วันนะทุกอย่างมา จริง
อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง บอกเลยคือไม่มีรู้จริงผมไม่ใช่คนกักอยู่แล้ว
<laughs>
เอออันที่บอกได้ก็คือเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์วันเกิด
ใช่ครับใช่ครับ ครับก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นปีแรกของหลายๆคนที่แบบว่าได้มาวันเกิดบางคนก็เคยมาแล้วก็ปีนี้ก็จัดใหญ่กว่าปีก่อนๆครับผมใช่
จากที่เอ็มแพคเลยฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันใหญ่ไป
ราชมังอ๋อ
ก็ใหญ่ไปอีก
พูดอย่างนี้ก็จะเป็นสปอนเซอร์จัดงานให้
ไม่นะฮะ เอาตังค์จากไหนนะฮะ แต่ว่าผมไปเซอร์ไพรส์แต่ผมไปเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ผมไปเซอร์ไพรส์แน่นอนยังไม่บอกเขานะฮะ
เขาบอกจะโกนหัวมาตอนแรก
ไม่ใช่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 
plan เอา
<laughs>
plan ยังไงบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะถึงขั้นจะโหวตให้เลยเหรอ
ดูหน้าด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา plan ยังไงบ้าง plan ยังไงบ้างวันเกิดปีนี้เรา plan ไว้ยังไงบ้างคะ
ก็มีอะไรพิเศษพิเศษหลายอย่างที่แบบ หลายคนก็ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นในงานวันเกิดนี้ครับผม
จะตีลังกาโชว์
ไม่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 
หลายคนไม่เคยเห็นคือยังไง
<laughs> ตีลังกาเคยแล้ว เคยแล้วใช่ ก็จะมีหลายๆอย่างแหละฮะเห็นแบบลุคใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยธีมงานใหม่
รู้แล้วที่โกนผมไม่ใช่คนนี้เพราะไม่
ๆใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เขากวนเลย
ปีนี้กี่ขวบนะคะปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
อะไรนะครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
18ครับ ใช่ใช่ครับ
จริงเหรอ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เห็นไหมว่า
เขาไม่เอาถึงตายกันนะ
พร้อมหมดเลยนะห้องขนาดเนี้ย
ผมท่องได้ครับเป็นคนพูดปกติฮะ ศีลข้อสี่
ปีนี้18แล้ว
ใช่ครับผม
18นี้เราตั้งใจ สำหรับปีที่18
ทำไมพี่ขำอะ เออ
ก็มัน
อ๋อก็ ขอให้รวยๆขอให้ตัวเองด้วย ก็น่าจะพัฒนาหลายๆอย่างครับผมเรื่องการแสดงด้วยแล้วก็พัฒนาเรื่องการใช้ชีวิตด้วย
เราคิดว่าเราจะซื้ออะไรให้แบบเป็นของขวัญตัวเองไหม
ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแต่รอของคนอื่นครับ
รอของขวัญเรา
ใช่เหรอ
บอกเขาหรือยังว่าเราอยากได้อะไร
ยังไม่ได้บอกครับ
บอกเลยไหมบอกไหมเออพูดลอย
ลอยๆไหมพูดลอยๆ
อะไรนะ
พูดลอยๆไหม
เอ้ยบ้านบ้าน
รั่วปะเนี่ย
หยอกหยอกหยอก
รั่วปะเนี่ย
หยอกหยอกหยอก
ๆลอยไปไหนก่อน
ไม่รู้เขาซื้ออะไรให้ก็ได้หมดแหละใช่
ลูกอม2 เม็ด
ฮะ
ลูกอม2 เม็ด
ได้หมดเลยพิเศษพิเศษ
1 กันยายนนี้จะเป็นวันเกิดที่อยู่ด้วยกันฉลองด้วยกันครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งแรกใช
ครั้งแรก่ ครั้งแรกฮะ
แสดงว่าเราจัดเซอร์ไพรส์ใหญ่แน่เลยเซอร์ไพรส์ที่เราเตรียมไว้
อ๋อมีเซอร์ไพรส์แน่นอนฮะแต่ไม่บอกไม่บอกไม่บอก เดี๋ยวรู้ไงเดี๋ยวรู้มันก็ไม่เซอร์ไพรส์
จะเป็นแนวไหนนะคะจะเป็นแนวตั้ง
แนวตั้งครับคิดว่าเป็นแนวตั้งถ้าเป็นแนวนอนผมเดินไปไม่ได้เพราะว่า
ถ้าเป็นแนวตั้งก็แสดงว่าต้องประตูก่อนต้องแบบบานใหญ่ๆพอที่เราจะตั้งเดินเข้าไปได้
อาจจะต้องเข็นผมไปอะไรเงี้ย ไปไม่ถูกอะไรเลย
ประเด็นคืออันเนี้ยใช้อะไรได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ยังไม่บอกรอไปเซอร์ไพรส์ดีกว่ารอไปดูเซอร์ไพรส์ดีกว่าครับผม
เซอร์ไพรส์จริงๆนะไม่ใช่เซอร์ไพรส์ก็คือไม่มา
เซอร์ไพรส์ครับใช่คือไม่มา
ไพรส์กว่า
มันเป็น standee เดิมไป
แสดงว่าคือเตรียมไว้แล้วอีกเดือนหนึ่งก็คือเตรียมตั้งแต่วันที่แล้วว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
คิดไว้อยู่ครับมีเดี๋ยวมีปรับเปลี่ยนกันบ้าง แล้วแต่ความฮาในชีวิตตอนนั้นครับ
แต่ว่ามีความตั้งใจ
ครับผม มีคิดไปแล้วมีโดนปัดตกไปเยอะเหมือนกันครับ
<laughs> ไม่แสดงว่าพี่เลนหน่อย
ครับผม
เองหรือว่าพอแบบบอกว่าจะทำ
โดนปัดตกฮะเสนอไปแล้วโดนไม่ผ่าน
แสดงว่ามันต้องพิสดารมาก
นิดนึงฮะ
ไอ้ที่ปัดตกไปคืออะไร
ก็ปลอมตัวเป็นแฟนคลับใส่วิกเป็นผู้หญิงใส่เดทแล้วก็ไปนั่งอยู่เป็นแฟนคลับแล้วจนเลิกงานแต่งหน้า <laughs> แต่ว่าไม่ให้โดนปัดตกไป
ถ้าเขาแต่งนี่คือจำได้ป่ะ
ได้แหละโอ้โห
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกผมมั่นใจเลยใส่แมสด้วยใส่แมสใส่แว่นใส่วิก
ได้ โอ้
แล้วแบบใส่เดทแล้วนั่งอยู่ในกลุ่มแฟนคลับ
ไม่ งานนั้นให้ถอดหมดแมสอะ
แฟนๆต้องเตรียมตัวยังไง
อะไรนะครับ
ถ้าเขาจะเตรียมตัวแบบนี้แล้วแฟนๆต้องเตรียมตัวยังไง
ก็ดื่มน้ำมาเยอะครับผม กรี๊ด เตรียมกรี๊ดเลยฮะเพราะว่ามีหลายลุคอยู่ มีหลายร่างมีหลายร่างเพราะว่าบางคนก็จะตั้งฉายาฟูฟูบ้างแล้วก็พี่พงษ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โดยส่วนตัวเราชอบฉายาไหน
ก็พี่พงษ์นะตอนแรกอะแบบเท่ๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เป็นไม่ค่อยได้เท่าไหร่เป็นได้3 วิอะพี่พงษ์
แล้วปกติ จูเนียร์ชอบเขาในร่างไหนคะ
ร่างไหนก็ได้ฮะ ได้ทั้งคู่เลย
ส่วนใหญ่จะอยู่กับร่างของเขา
ก็น่าคงไม่มันมีร่างแย่กว่านั้นอีกครับ ใช่ครับแต่ไม่ได้มีชื่อเรียกเฉยๆครับ
ไม่ต้องพูด มันไม่ต้องพูด
อ่า
ตั้งให้เลย
อ่า ใช้คำนำหน้าว่าไอ้ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ประมาณนั้นไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
เท่ากับว่าแฟนๆก็เตรียมตัวแน่นอนวันที่1 กันยายน
ใช่ครับ
ต่อไปแล้วก็เซอร์ไพรส์ของเราแล้วก็เซอร์ไพรส์แฟนๆด้วย
ครับผม
คอนเซ็ปต์ว่าคอนเซ็ปต์งานวันเกิดเรา
อะไรนะฮะ
คอนเซ็ปต์งานวันเกิด
มีครับมีครับคอนเซปต์วันเกิด
คืออะไรนะคะ
ลัคกี้ที่รักครับผม ที่รักกันนะครับใช่ปะใช่
ใช่ ที่รักการ
ใช่
จากการ
ใช่
มาจากไหนอ่ะ
อะไรนะฮะ เป็น ปีนี้ผมเปิดกล่องสุ่มเยอะครับผมก็เลยแบบว่า
เห็นเหรอ
โอ้เยอะ เยอะเต็มบ้านเลยอยากดูไหมครับ
ครั้งหน้าขอ
ได้เลยครับผม สามารถติดตามใน TikTok ได้ว่าผมไลฟ์บ่อย
อ๋อใช่ที่เห็นว่าชอบมาไลฟ์
ใช่
แสดงว่าหลักที่รักกันแสดงว่าแฟนๆที่ได้เข้าร่วมเนี่ยเฉพาะแค่ผู้โชคดีเท่านั้นเหรอ
อืม
อะไรนะฮะ
แฟนๆที่ได้เข้าร่วมงานของเราอะ
ไม่ก็รับทุกคนแหละใช
แต่ว่าจะต้องมีรางวัลให้คืนกลับให้แฟนๆป่ะ
่ ใช่มีครับมี
มันอยู่ในกล่องสุ่มป่ะ มันอยู่แนวตั้งไงอยู่แนวตั้งแล้วมัน
แนวนอน
ไม่จะไปไอ้นี่น้องเยอะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเดาทางน้อง
เออ เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ดิใช่ไหม
เออ
แต่ทีนี้คือแบบแฟนๆนอกจากเจอแบบ ทุกวันเกิดของฟลุ๊คแล้วอย่างเงี้ย
ครับผม
ได้อะไรยังไงบ้างคะ
ฮะอะไรนะครับขออีกที
นอกจากวันเกิดมีเจอกันที่ไหนบ้าง
อ๋อ
ไม่รู้เลยฮะ
มีตามงานไง
งานอะไรอะ
งาน
งานอะไรเนี่ย
งานนี้ไง
งานนี้ เอองานนี้ครับผม
ถ้าอย่างนั้นฝากแฟนๆแล้วก็นะฝากแฟนๆที่ยังคอยติดตามเราแล้วก็ยังรอคอยคู่เราอยู่
อืม ครับผมก็ ฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมที่ตามพวกเราก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้จูเนียร์ด้วยนะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
ก็ฝากแฟนๆนะครับผมติดตาม
จะบอดแล้ว
คอยติดตามพวกเราคอยเชียร์พวกเราก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมก็ฝากติดตามซีรีส์คุณได้ไปต่อด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ